ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
MONEY LECTURE เรียนหนึ่งครั้งใช้ได้ทั้งชีวิต ลงทุนศาสตร์เขียน ปฐมนิเทศ เราใช้เวลาประมาณ1/4ของชีวิตกับการเรียนหลายสิบปี ตั้งแต่ปฐมวัยถึงมัธยม จรดอุดมศึกษา แทบจะกินตำราต่างข้าว แต่เมื่อนึกย้อนกลับไป ผมคิดว่าวิชาบริหารการเงินเป็นสิ่งที่ตกตะกอนได้จากวิชาเรียนน้อยมาก หรืออาจเรียกได้ว่าน้อยมากที่สุด ยกเว้นคุณจะจบมาทางด้านการเงิน การบริหารธุรกิจ หรือเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะ คุณครูมักหลงลืมวิชาเกี่ยวกับเงินจนหมดสิ้น อย่างน้อยก็ในห้องประชุมวางแผนหลักสูตรเพื่อนักเรียนนักศึกษา เมื่อเขาออกมาเป็นวิชาต่างๆให้เรียนเก็บหน่วยกิตแล้ว เรากลับได้เรียนรู้บางวิชาที่แทบไม่มีโอกาสได้ใช้เลย ขอโทษหากผมพูดตรงเกินไป แต่พอเป็นเรื่องเงินง่ายๆ พวกเรากลับตกม้าตาย ราวกับเงินเป็นสิ่งต้องห้าม ไม่มีใครใส่ใจจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทุกครั้งที่ผมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเงิน โดยเฉพาะในวันปัจฉิมนิเทศของนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษา ผมมักย้ำว่าเราหนีเรื่องเงินไม่ได้ ตราบใดที่เราต้องอยู่ในโลกทุนนิยมอันมีระบบตลาดแลกเปลี่ยนเป็นศูนย์กลางเช่นนี้ ขนาดประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เกือบเต็มใบอย่างเกาหลีเหนือ ยังต้องมีเงินวอนไว้ใช้จ่าย การเรียนรู้เรื่องเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นความรู้ที่เรียนเพียงครั้งเดียว แต่ใช้ได้ตลอดไป วันนี้ผมจึงเอ่ยถึงวิชาว่าด้วยเงิน ตั้งชื่อหลักสูตรว่า MONEY LECTURE เรียนหนึ่งครั้งใช้ได้ทั้งชีวิต แน่นอนว่าควรศึกษาเพิ่มเติมด้วย แม้แก่นของเนื้อหาจะปรับใช้ได้ตลอด แต่เรื่องราวยิบย่อยที่เกี่ยวข้องก็มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรื่องเงินเป็นหัวใจในห้องเรียนนี้ ผมจึงไม่ต้องเก็บไปพูดในตอนท้ายของการปัจฉิมนิเทศอีกแล้ว แต่จะยกขึ้นมาเป็นปฐมนิเทศตั้งแต่บทแรก หน้าแรก นาทีแรกที่เราพบกัน คุณจะได้เริ่มต้นศึกษาเรื่องเงินตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไป ไหนล่ะ อิสรภาพ เราเก็บเงินกันไปทำไม หลายคนคงเคยตั้งข้อสงสัยเช่นนี้ การวางแผนการเงินดูเป็นเรื่องจับจดเสียเกินเหตุ เหมาะสำหรับคนประเภทที่กินซีเรียลรูปตัวเลขเป็นอาหารเช้า แต่ผมมักเถียงเกือบทุกคนว่า จริงๆ แล้ว การวางแผนการเงินเป็นเรื่องของทุกคน เพราะต้องมีวันที่เราหาเงินไม่ได้ หรือทำงานไม่ไหวอีกต่อไป ใช่แล้ว ผมพูดถึงการเกษียณนั่นเอง เมื่อถึงตอนนั้น แผนการเงินแบบรอบคอบนี่แหละที่จะช่วยชีวิตคุณ พอพูดคำว่าเกษียณอายุ หลายคนอาจทำหน้าเบ้ เพราะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวมาก กว่าจะถึงตอนนั้นก็อีกตั้ง 10 20 หรือ 30 ปี จะรีบคิดทำไม แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เพราะการเก็บเงินเกษียณที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดคือ การเริ่มต้นเก็บเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ การมีเวลาเก็บเงินนาน จะช่วยให้เราทยอยเก็บเงินต้นได้ โดยไม่เป็นภาระมากนัก แถมเวลาที่สะสมมาก็ช่วยเพิ่มผลตอบแทน ถ้าเรานำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอีกด้วย ยกตัวอย่างง่ายที่สุด หากเราต้องการเก็บเงินให้ได้ 10 ล้านบาท โดยสะสมจากการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนปีละ 10% ถ้ามีเวลาเก็บสะสม 30 ปี เราจะต้องเก็บเงินเดือนละ 4,423.82 บาท ถ้ามีเวลาเก็บสะสม 20 ปี เราจะต้องเก็บเงินเดือนละ 13,168.83 บาท ถ้ามีเวลาเหลือให้เก็บสะสมเพียง 10 ปี เราจะต้องเก็บเงินสูงถึงเดือนละ 48,817.40 บาท ถ้าหนักข้อถึงขีดสุด ปีหน้าคุณจะเกษียณแล้ว แต่ยังไม่เริ่มเก็บเงินสักบาท คุณก็อาจต้องลุ้นกับการถูกหวย แต่น่าเศร้าที่ต่อให้ถูกรางวัลที่ 1 เงินที่ได้ก็อาจไม่พอใช้หลังเกษียณ ค่าเงินของเราไม่เท่ากัน เมื่อประมาณ 500 ปีก่อน นักทฤษฎีชาวสเปนนามว่า มาร์ติน เดอ แอสปิลกุเอตา รำพึงรำพันว่า 1 เหรียญของวันนี้มีค่ามากกว่า 1 เหรียญของวันถัดไป ไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลกลใดทำให้กระทาชายนายนี้พูดออกมา แต่นั่นเป็นครั้งแรกที่มนุษย์พูดถึงความลี้ลับระหว่างเงินตรากับเวลาอย่างเป็นทางการ ถูกต้องแล้ว ผมกำลังพูดถึง Times Value of Money หรือมูลค่าของเงินตามเวลา รู้ไหมว่าเงิน 100 บาทวันนี้กับ 100 บาทพรุ่งนี้มีมูลค่าไม่เท่ากัน หลายคนฟังแล้วต่อมเอ๊ะอาจกระตุกว่าจะไม่เท่ากันได้อย่างไร ในเมื่อมูลค่าก็ระบุชัดเจนว่า 100 งั้นผมขอยกตัวอย่างให้เข้าใจมากขึ้น หากเราสวมบทบาทเป็นมนุษย์เงินเดือนที่จะได้รับเงินเดือนทุกวันที่ 1 ตรงเวลาเสมอ ต่อมานายจ้างบอกว่าขอเลื่อนไปจ่ายวันที่ 2 แทน หลายคนโอเค หลายคนไม่โอเค แต่ถ้าผมยกตัวอย่างให้สุดกู่ไปอีก คือขอเลื่อนไปจ่ายอีกสัปดาห์เลย แบบนี้เกือบทุกคนคงไม่โอเค เห็นไหมว่าเงินเท่ากัน แต่หากได้ในเวลาที่ไม่พร้อมกันย่อมมีมูลค่าไม่เท่ากัน เพราะถ้าเท่ากันจริง เราต้องมีความยินดีที่จะได้ในแต่ละช่วงเวลาเท่าๆกัน หลักการพื้นฐานแบบนี้จึงเป็นที่มาของมูลค่าของเงินตามเวลา เหตุผลหลักที่เงินมีมูลค่าไม่เท่ากันมี 3 ข้อหลัก ได้แก่ 1. คนชอบใช้เงินในปัจจุบันมากกว่าอนาคต 2. เงินเฟ้อทำให้อำนาจการซื้อลดลง และ 3. เงินในอนาคตมีความเสี่ยงว่าจะไม่ได้รับ ถ้าผมสัญญาว่าหากคุณเรียนหลักสูตรของผมจนจบ ผมจะเลี้ยงชาบูชุดใหญ่คุณหนึ่งมื้อ ให้เลือกระหว่างกินทันทีกับกินปีหน้า คนส่วนใหญ่จะเลือกกินเลย เพราะคนทั่วไปชอบการใช้จ่ายในปัจจุบันมากกว่าอนาคต ถ้าคุณรอได้แต่ขอดอกเบี้ยเป็นไอติมอีกแท่ง นั่นคือคุณกำลังขอค่าชดเชยความเสี่ยงที่อาจไม่ได้กินชาบู สุดท้าย ผมพาคุณไปกินปีหน้า ปรากฏว่าราคาชาบูขึ้นไปจากวันนี้แล้ว นั่นคือเงินเฟ้อทำให้มูลค่าของเงินผมลดลง ฟันเฟืองแห่งทุนนิยม คุณคิดว่าอะไรคือกลไกสำคัญที่สุดที่ทำให้ทุนนิยมครองโลกได้ แม้แต่ประเทศที่อุทิศให้คอมมิวนิสต์อย่างจีน ยังต้องปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อเปิดรับระบบทุนนิยม นอกจากเรื่องแรงจูงใจทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยแล้ว อีกกลไกหนึ่งคือ เรื่องของระบบเครดิตที่ทำให้อำนาจของเงินทวีคูณอย่างรวดเร็ว กระเถิบวงล้อมกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นายเงินเหลือมีเงินเหลือเยอะมาก เขาอยากได้ดอกผล จึงนำเงินที่มีไปฝากไว้ที่นายคนกลางจำนวน 100 บาท โดยนายคนกลางสัญญาว่าจะตอบแทนให้เป็นดอกเบี้ย ส่วนนายเงินขาดมีไอเดียทำธุรกิจเยอะมาก แต่ไม่มีเงิน จึงอยากได้เงินมาต่อยอด เลยไปติดต่อนายคนกลางหาเงินมาทำทุน นายคนกลางปล่อยกู้ให้นายเงินขาด 100 บาท โดยนายเงินขาดสัญญาว่าจะตอบแทนนายคนกลางเป็นดอกเบี้ย ความมหัศจรรย์คือ ระบบนี้สามารถทวีคูณเงิน 100 บาท ให้กลายเป็น 200 บาทได้ นายเงินเหลือยังรู้สึกเหมือนตัวเองมีเงิน 100 บาท และนายเงินขาดก็มีเงิน 100 บาทอยู่ในมือ เงินที่งอกมาเป็นอัตราทดหนี้ สร้างมูลค่ามหาศาลให้แก่ระบบเศรษฐกิจ เพราะนายคนกลางจะนำเงินที่นอนแน่นิ่งอย่างไร้ประโยชน์ของนายเงินเหลือไปต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ ในขณะที่นายเงินเหลือก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องแบกความเสี่ยง เพราะมีนายคนกลางคอยค้ำประกัน หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้านายเงินเหลือต้องการเงินคืน ทุกอย่างก็จบเห่น่ะสิ นายเงินขาดคงต้องรีบเอาเงินมาคืนหัวหมุน ระบบไม่มั่นคงเอาเสียเลย คำตอบง่ายๆก็คือ ระบบนี้ต้องหานายเงินเหลือจำนวนมากๆ เพื่อที่จะให้ระยะเวลาการถอนคืนไม่พร้อมกัน ส่วนนายคนกลางก็ต้องมีเงินไว้หมุนให้นายเงินเหลือที่ต้องการเงินคืนด้วย แต่โดยทั่วไป นายเงินเหลือก็ไม่ค่อยอยากถอนเงินหรอก เพราะถึงถอนออกมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ไม่งั้นจะได้ชื่อว่านายเงินเหลือหรือ ถูกต้องที่สุด ผมกำลังพูดถึงระบบของธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ดูเป็นสุดยอดเสือนอนกินแห่งระบบเศรษฐกิจ เพราะขอกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำๆ และนำมาปล่อยกู้ต่อในอัตราดอกเบี้ยสูงๆ กินส่วนต่างสบายใจเฉิบ แต่ความจริงก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะหนี้บางส่วนก็เป็นหนี้เสียที่ธนาคารพาณิชย์ต้องรับผิดชอบคืนเงินให้แก่นายเงินเหลือและแบกรับการขาดทุนไว้เอง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นายเงินขาดบางคนก็เริ่มเห็นช่องทางว่า ทำไมฉันต้องกู้เงินผ่านธนาคารพาณิชย์ด้วย ทำไมไม่กู้เงินจากนายเงินเหลือโดยตรงเสียเลย นายเงินขาดที่มีชื่อเสียง ฐานะมั่นคง และได้รับอนุญาตตามกฎหมาย จึงตัดสินใจขอกู้หนี้ยืมสินจากนายเงินเหลือโดยตรง ปกติถ้ากู้เงินผ่านธนาคารพาณิชย์ ดอกเบี้ยเงินฝากอาจอยู่ที่ 1% ดอกเบี้ยเงินกู้อาจอยู่ที่ 7% ส่วนต่างธนาคารพาณิชย์ก็รับไป แต่ถ้าออกตราสารหนี้เสียเอง ดอกเบี้ยของตราสารหนี้ก็อาจเป็นสัก 4% นายเงินขาดกู้เงินด้วยดอกเบี้ยถูกลง และนายเงินเหลือก็ได้ดอกเบี้ยจากการปล่อยกู้มากขึ้น ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ช่างดูดีเสียนี่กระไร
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ